สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เมื่อเช้านี้น่าจะเป็น รอบแรกเลยที่ทะโลโถทิมอะไรก็ไม่มานะครับ ต้องขออภัย ก็รุ้นกันต่อบ่ายแล้วกันเนาะเปิดบ่ายเปิดที่ หกศูนย์ศูนย์เก้าเก้า ครับ เปิดเบิ้ลบนล่างนะครับ เลขเหลือเยอะมากครับวันนี้เลขเหลือศูนย์ถึงเก้าเหลือตั้งห้าตัวครับ เหลือหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดครับ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด เหลือเยอะมาก <laughs> บ่ายถามว่าคงที่อะไรตอนนี้ดูไม่ได้นะเพราะว่า ไม่ค่อยมาครับ คือเลขคงที่บ่ายคือเลขหลายบ่ายไม่ค่อยไม่ค่อยเดินเดินไม่ค่อยดีครับ แล้วเลขกลุ่มผมหนึ่งสามหกแปด หนึ่งสามหกแปดไม่หนึ่งสามหกแปดมาแต่แปด บ่ายหนึ่งสามหกจะมาหรือเปล่าไม่ทราบได้นะ แต่ จากสถิติที่ผมรันให้ทุกวันครับ คือ ตั้งแต่วันอังคารที่จับได้คือท้ายแปดท้ายสามท้ายสามท้ายแปด และเมื่อวานท้ายห้าท้ายสามท้ายสามท้ายห้า วันนี้มันจะตรงกับท้ายหกท้ายเจ็ดท้ายเจ็ดท้ายหกครับ เนาะผมก็เลยจับสูตรนี้แล้วกันครับ หลังจากทิ้งมาสองวัน <laughs> หลังจากทิ้งมาสองวันพอจับมาแล้วมันจะจะหนีหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นท้ายเจ็ดท้ายหกท้ายหกท้ายเจ็ดครับสำหรับบ่ายนี้เด่นสุดหกครับเด่นสุดหกเนาะสำหรับขาลูดครับ ขาลูดจัดหกครับ หกเจ็ดหกหก หกเจ็ดหกหกนะครับ ฝากไว้ครับใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดหกอ่า แล้วก็ แปดเจ็ด แปดหกครับแปดเจ็ดแปดหก เก้าเจ็ด เก้าหกโอเค เจ็ดน่าจะอยู่บนเจ็ดน่าจะอยู่บน มัดเจ็ดเข้าไปครับ เจ็ดน่าจะอยู่บนเนาะ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ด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 หกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดเก้าหกเจ็ดเจ็ดเก้าครับโดยประมาณนี้ครับสำหรับนิเคอิภาคบ่ายครับก็อย่างที่บอกเตือนไว้ครับรอบแรกของวันนี้เอ๊ะวันเมื่อเช้าปกติอ่ะมันจะวิเคราะห์ใกล้เคียงมากแต่เมื่อเช้านี้ทะโลไปเลยครับไม่รู้บ่ายจะทะโลต่อหรือเปล่านะครับไม่รู้บ่ายจะทะโลต่อหรือเปล่าเนาะไงก็ฝากไว้พิจารณาแล้วกันครับก็ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะสี่ศูนย์ เก้าก็สวยนะเก้าบนก็สวยหก หกเก้าเก้าหก เจ็ดหกเก้าสมั้งเนาะเจ็ดหกเก้า มโนไว้ก่อนพ่อสอนไว้ครับ <laughs> ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามนะครับและผมที่จะรันให้ดูคือ เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน หนึ่งหกหกอ๋อใช่แล้ว ท้ายแปดท้ายสาม ท้ายแปดท้ายสามเมื่อ วันอังคารมันเอาชุดเช้าผมมาท้ายแปดท้ายสามใช่และเมื่อวานนี้เขาก็เอาท้ายหนึ่งท้ายสามของผมมาเป็นบ่ายนะครับเช้านี้ เช้านี้ที่ผมวางคือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ในไม่ที่เจ็ดอะ ในไม่เมื่อเช้านี้ไม่ที่เจ็ดเจ็ดน่าจะมาบ่ายครับถ้าเจ็ดจะคู่กับเจ็ดหกหกเจ็ดเนี่ยผมว่าครับนะก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับนิเคอิภาคบ่ายครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ